สวัสดีครับผมเล้ง The Barbarian thirteen คนป่ามีปืน สิบสาม นะครับพอดีเอ่อแวะมาทำงานที่กาญจนบุรีนะครับ ก็แวะมา อ่า หาความรู้กันนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสุสานนะครับ ที่กาญจนบุรี Welcome Cemetery นะครับ เก้าสามเก้า เก้าสี่ห้า นะครับ ก็เข้ามาด้านในกันนะครับ เพราะว่าอาจจะพูดอะไรไม่ได้เยอะจะสั้นๆนะครับ จะแบบสั้นๆนะครับ ย่อๆสั้นอันนี้จะเป็นป้าย นะครับจะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษครับอ่าคำแปลให้นะครับ เป็นสุสานสงครามกาญจนบุรีนะครับอ่านะครับ ที่นี่เป็นสุสานสงครามกาญจนบุรีอ่านะครับ เมื่อเดือนเนี่ยครับอ่าเมื่อเดือนอ่าธันวาปีหนึ่งเก้าสี่หนึ่งนะครับ หลังจากอ่าที่ญี่ปุ่นเข้ามาร่วมสงครามนะครับ อ่านะครับ ก็ได้มา อ่าเหมือนกับสร้างทางรถไฟ ข้ามไปสู่พม่าไทยนะครับ นะครับ ก็รายละเอียดก็ตามนี้นะครับ อาจจะคุยได้ไม่เยอะเพราะถ่ายใน TikTok นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าพิมพ์ไปว่าคริสตศักราช หนึ่งเก้าสามเก้า หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ แผ่นดินซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสุสานนี้ เป็นสมบัติของประชาชนชาวไทย ให้อนุทิศให้เป็นสถานที่พักตลอดกาลสำหรับทหารเรือทหารบก และทหารอากาศผู้ซึ่งได้รับเกียรติณที่นี้นะครับ จะเป็นหลุมศพ ของทางฝรั่งและไทยนะครับ ที่เป็นข้าราชการทหารนะครับ ก็เข้ามาข้างในนะครับ เข้ามาข้างในก็จะเจอป้ายนะครับ เป็นรายละเอียดนี้นะครับ ใครแวะเข้ามาก็เข้ามาอ่านดูกันได้รายละเอียดนะครับ แล้วก็จะเป็นหลุมศพซ้ายขวานะครับ หลุมศพทหารนะครับ ทางซ้ายทางขวาในสงครามญี่ปุ่นไทยนะครับ ครับ แล้วด้านนี้ก็ นะครับ กับ ศาสนาคริสต์นะครับ จะเป็นหลุมศพประมาณนี้ครับ เป็นวีรกรรมนะครับ ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษไทยกับบรรพบุรุษญี่ปุ่นนะครับนะครับ ก็ สวยงามมากนะครับ ที่นี่แวะกันมาได้นะครับ ที่กาญจนบุรีนะครับ แวะกันมา วิวสวยๆได้ครับนะครับ ต้นไม้ใหญ่ สวยครับ ก็ จะมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเข้ามา
หันมา
ถ่ายรูปและเข้ามาอ่าน วีรกรรมนะครับของชาวต่างชาติกับชาวไทยที่ เคย ร่วมรบแล้วก็เริ่มร่วมทำศึกกันนะครับ
หมดละ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับไปก่อนครับ เล้ง The Barbarian สิบสาม